ดีค่ะ วันนี้ย่า ย่าจะมา มาเอากระเจี๊ยบลง ลงกระป๋องเนี่ย เพราะกระเจี๊ยบย่างอกแล้วที่ที่เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยกระเจี๊ยบย่างอกแล้วเนี่ย กระเจี๊ยบย่าที่เพาะคราวที่แล้ว เนี่ยคลิปที่แล้วย่ากระเจี๊ยบย่างอกเนี่ย เนี่ยเห็นไหม กระเจี๊ยบย่างอกแล้วอันนี้อันนี้มันเป็นบวบงู บวบงูย่าก็งอกแล้วเนี่ยบวบงูย่า อ่ะงอกสี่สี่เม็ด ไม่งอกแค่สองกระถางเนี่ย ไม่งอกแค่สองกระถางของย่าเนี่ย ย่าก็เลยว่าจะมาเอาบวบงู อ่าบวบงูลงกระถางใหญ่ อ่ะ อันนี้กระเจี๊ยบขึ้นเต็มเลยเนี่ยขึ้นเยอะมากขึ้นไม่ขึ้นอยู่กระถางเดียว กระป๋องเดียวเนี่ย อันนี้ย่าก็จะเอาบวบงูลง ลงกระป๋องนี้นี่ลงกระถางใบนี้บวบงู ว่าเอาไว้เอาไว้นี่เพราะว่าโตแล้วเนี่ยเขาโตแล้วเนี่ยย่าก็จะเอา บวบงูลงกระถางนี้ ทีนี้ ย่าก็เอาดิน นี่เอาผงใส่ไปแล้ว ผงใบไม้ใบหญ้าแล้วย่าก็จะเอาดิน เอาดินใส่ เอาดินใส่ดินนี่ ผสมผสมปุ๋ยไว้แล้ว ผสมปุ๋ยถ่านปุ๋ยอะไรไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ ย่าก็วันนี้มีที่ตัก <laughs> ย่ามีที่ตักย่าไม่ต้องหยิบแล้ว ย่าซื้อมาย่าก็ยังไม่ค่อยได้ใช้ไง อันนี้ก็ใช้สักที นี่ ย่าก็จะตัก ก็เดี๋ยวเอา เอาบวบงูลงเลย อ่าเอาลงได้แล้วมั้งเดี๋ยวเอาอีกอัน เดี๋ยวก็จะไปตั้งให้มันโดนแดดบ้าง ปลูกได้แล้ว อันนี้ขึ้นขึ้นดีเที่ยวนี้ เม็ดขึ้นดีมากเนี่ย อันนี้ย่าก็จะไอ้นี่ เนี่ย ย่าก็จะปลูกลง ลงเนี้ยอ่ะ ไอ้นี่เอาออกทางนี้เลยโอ้โหราก นี่ รากโอ้ยรากงามมากเลย รากออกโอ้ดีมาก เนี่ยปลูกสัก ปลูกสักสองต้นกระถางนี้ ขาดเหลือขาดเหลือเผื่อ เผื่อตายเผื่ออะไร เอาสักสองต้นเลย ไอ้นี้ออกยากเลยอันนี้ไม่ค่อยออก เอาละออกแล้วออกแล้วโอ้โหรากเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ดีมากเลยราก โธ่ รากดีมากเลยนี่ รากขาวเลย รากดีมากบวบงู ย่าชอบกินต้มกินเปล่าๆแทนข้าวอ่ะ แล้วก็จะอร่อยเอาเนี้ย กบแค่นี้พอ กบเยอะไปเดี๋ยวเขาจะโคนเน่า ตักดินมาใส่อีกหน่อย โอ้รากดีมากเลยเที่ยวนี้ เที่ยวนี้เม็ดคงจะดีแน่เลยอะ ก็เลย งอกดีมาก ทั้งกระเจี๊ยบทั้งอะไร ทีนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ากระเจี๊ยบ เราต้องฝัง ไปบ่มไม่ได้ พอบ่มเขางอกมาแล้วแล้วเขาจะเน่า ไม่ได้ ต้องบ่มไม่ได้ก็ต้อง ต้องเอามาฝังใน ในที่ที่นี่เลย อืมอันนี้เหมือนจะ ไม่ค่อยจะแน่นก็ต้องเอาไม้มาพยุงหน่อยละมั้ง ไม่ค่อยแน่น เนี่ย แค่นี้ โอ้ลงให้หมดไปเลยดีมั้ง ใช่ลงให้หมดไปเลยปลูกกระถางเดียวพอ ขี้เกียจหากระถางโอ้โหรากดีมากเลย กระถางมันก็ใหญ่อยู่ลงให้หมดไปเลย เผื่อขัดเหลือเฟื่อไฟเผื่อเขา ล้มหายตายจากไปบ้าง เขาก็จะได้เผื่อ เผื่อเขาไม่รอด เอาเอาให้หมดสี่ สี่ต้นเพราะงอกแค่สี่ต้นเอง อ่ะ เพราะว่า ใหม่ๆเนี่ยบางทีเขาก็จะอ่อนแอไง บางทีน้ำ รดน้ำเยอะไป หรืออะไรไป เขาก็อาจจะแฉะเขาอาจจะตายบ้างต้นไม้อ่ะ ทีนี้เราก็เผื่อขาดเผื่ออะไร เผื่อ เขารอดสัก รอดสักสองต้นหรือรอดสักต้นหนึ่งมันก็ไม่เป็นไรแต่กระถางเขาใหญ่อยู่ เนี่ยเออแค่นี้พอกระถางเดียวก็พอกินแล้ว เพราะอันนี้ปลูกไว้กิน ถ้าลองมันมันต่ายทำร้านต่ายขึ้นเยอะๆนะ เราก็จะกินไม่ไหว เนี่ย อันนี้ย่าก็ เนี่ยมาปลูกบวบงู มาย้ายลงกระถางใหญ่บวบงูเนี่ย เดี๋ยวย่าต้องแต่นี้ผักอันนี้อันนี้ผักเสี้ยนที่ผักเสี้ยนหมดอายุ ไม่ขึ้นเลย ขึ้นเหมือนกันขึ้นหลอมแหลมแต่พอขึ้นแล้วเขาก็เน่าตายไม่โตผักเสี้ยนที่ปลูกแล้วหมดอายุเนี่ย ไม่ขึ้นเลย เนี่ย ไม่ได้ผลก็คือหมดอายุก็คือไม่ขึ้นเอาไว้เดี๋ยว เดี๋ยวไปไอ้นี่ใหม่ เอาเอาดินไปปลูกอย่างอื่นอันนี้ อันนี้กระเจี๊ยบก็ขึ้นดีอยู่เนี่ย กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็ขึ้นดีแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยหากระถางลงใหม่ เดี๋ยวค่อยปลูกไอ้สองสามวันก่อนค่อยปลูกเอาเอาไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าให้เขางามมาอยู่ในไอ้นี้ก่อนโอ้แต่รากเขาออกดีมากเลยเนี่ย ออกก้นกระถางดีมากเลยราก อันนี้เดี๋ยวย่าไปเอาน้ำมาลดหน่อย เนี่ยบวบงูก็ปลูกเสร็จ เนี่ยอันนี้ ย่าก็จะน้ำมาลดแล้วก็เดี๋ยวต้องหาอะไรพยุง พยุงอันนี้ไว้หน่อยเดี๋ยวต้องไอ้นี่พยุง เพราะว่า อันนี้ย่าก็เอาน้ำมาแล้วเอาน้ำมาลดหน่อยบวบงูเนี่ย พอปลูกแล้วย่าก็เอาน้ำลดเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแต่เดี๋ยวจะเอาไม้พยุงไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้นต้นเขาล้มแล้วเขาจะเน่า เขาจะไม่รอด เอาไม้พยุงไว้ อันไหนที่เอ็นไม่แข็งนั่นก็เอาไม้พยุงไว้เนี่ย ไม้ไม้ลูกชิ้นหรือไม้ตะเกียบก็ได้พยุงไว้ แค่นี้แหละเอารดน้ำอีกหน่อยให้ชุ่มอีกหน่อย ข้างล่างจะไม่ชุ่ม เนี่ยแค่นี้ ง่ายๆเลย เนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วบวบงู ทำอะไรต้มจิ้มน้ำพริก หรือกินแทนข้าวก็อร่อยนะ เนี่ยได้หมด ทีนี้ก็วันนี้ วันนี้ก็มีแค่นี้จ้ะมาปลูกมาปลูก บวบงูให้ดู ว่าบวบงูกับ กับกระเจี๊ยบขึ้นดี ก็ แค่นี้แหละจ้ะสวัสดีจ้ะ